สวัสดีครับ ครับสำหรับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไปคนละทิศคนละทางครับผมกับลูกสาวครับน้องเบสจริงๆแล้วผม ไปย้อนฟัง ไปย้อนฟัง เทปที่ออกครับ เบสก็ไม่ได้ผิดตรงไหนครับลูกผมมาดีอยู่แล้วไม่ว่าเป็นน้องเบสน้องโบ๊ทครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับ เก่งผมเป็นโชคดีได้ลูกดีเพียงแต่ว่าเบสอ่ะเขาพูดว่านะครับไปฟังดีนะครับพี่น้องชาวเน็ต ชาวชาวเน็ตนะ <laughs> ผมว่าพี่น้องฉลาดกว่าผมเยอะนะครับผมไปฟังดูแล้วนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยไปทำเรื่องมาสองเรื่องติดแล้วเรื่องคดีลอตเตอรี่นะครับแล้วก็เรื่องเด็กสิบเจ็ดนะครับอย่าให้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นถ้ามีถ้ามีเรื่องใหม่เกิดขึ้น เขาไม่รับผิดชอบเลยเขาเหนื่อยมันก็สมควรแล้วนะครับคนเป็นพ่อสองเรื่องก็รู้ว่าลูกหนักครอบครัวหนักอยู่แล้ว นะครับจะไม่มีเรื่องอีก ตอนนี้ก็ระวังตัวอยู่ก็มี มาสอนมวยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รบกวนลูกสาวแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเด็ก เรื่องลอตเตอรี่นะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับเบสก็สำรอง จ่ายไปบ้างนะครับแต่ไม่ถึงยี่สิบล้านนะครับไม่ถึงยี่สิบล้านนะครับแล้วก็ ส่วนคดีเด็กสิบเจ็ดนั้นนะครับผมก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ กระบวนการที่สู้คดีอยู่นะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบก็มั่นใจอยู่นะครับส่วนของลูกสาวนี่ ไปฟังใหม่นะครับเขาบอกว่าพ่อไปสร้างเรื่องมาสองเรื่องแล้วก็ยอมรับมันพลาดไปแล้วสองเรื่องนะครับ อย่าให้มีเรื่องที่สามถ้ามีเรื่องที่สามเบสไม่ไม่ยุ่งแล้วนะมันก็สมควรเลย <laughs> นะครับนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าไปว่าลูกผมนะลูกผม ดีที่สุดเบสดีที่สุดแล้วโบ๊ทดีที่เก่งที่สุดแล้วไม่ได้โม้นะครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ